มาถึงคู่ คู่ชิงชนะเลิศ
ต้องขออนุญาตงดใช้เสียงนะครับสี่ทุ่มแล้วนะครับขออนุญาตงดใช้เสียงก่อนนะครับ
อ่า ภูรีบุญยังซ้ายไปให้นพรุษบุญวิเศษ นพรุษมาวิเชียรบริรัตน์ เป็นปูนตัดบอลได้แม่ลูกนี้ ยี่สิบของเจษดา อีกทีหนึ่ง ครอบวัดจม ยิงไกลแม่กอฟวัดลมไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ บอกมาอยู่กอฟวัดลมเปิดมา ติดเกียร์ตัดได้ครับบางกลมบางกลม
ขับรถดีนะสวัสดีครับขับรถดี
เออ น้องกอฟมา กอฟวัดลมครับ เออ ผู้ชิงชนะเลิศ
เฮ้ยไม่ต้องเก็บ โอ้ยใบใบใบ
เดี๋ยวมา
ใบแรงกิ้งอยู่ไหน
ครับครับ มาที่ครับครับนั่นกอฟกอไก่ โอ้โห ศูนย์ต่อศูนย์อยู่ จะย้อนกลับไปครับแม่มาเลย ครับออกมาที่กอฟ เจอไปที่กอฟยิงแม่ตรงนี้ไม่ทันครับตรงนี้ มาเลยไม่ทันหมายสิบเข้าฮอตไม่ทันครับ กอฟออกซ้ายยิงไกลเข้ามาติดบล็อกไม่ได้ครับตรงนี้ บอลอยู่ที่ ครอปครอปคอควายครอป เอาดิมาเลยออกซ้ายไปกอฟกอฟยิงโอ้โห เต็มเต็ม อะไรพวก
ไม่เป็นไรครับ ผมเจ็บข้าง
อ๋อ ครอปไป ด้านซ้ายให้มาเลยมาเลยขึ้นมา อ๋อมาเลยฝั่งนี้ครับหมายเลขสิบ ไม่ได้เขียนชื่อจริงจะได้ครับลง YouTube เขาเขียนเล่นชื่อเล่นมา ติดบล็อกมานพรุษบล็อกออกไปครับ บอลอยู่ที่ ครอบนี่ครอบวัดลม ครอบกินบอกขวาไป เจษฎาบุก หนักนะครับตอนนี้ครอบได้บอลอีกครั้งหนึ่ง แต่งเข้าซ้ายยิงไม่ตรงกรอบครับแม่ลูกนี้ หมายเลขสิบเอ็ดต้า ฝั่งเปิดโตมาไม่เกี่ยวไม่ถึงครับพวกนี้เตชะบุญโพเทพ กอบ กอบเปิด หนีออกมาให้ครอบครอบออกไว้ครอบออกขวาให้กอบกอบหมายเลขสิบเจ็ด โอ้โหตวัดยิงทันทีแม่ไม่ตรงกรอบครับตรงนี้มาเลย ต่างเกมเลยครับทางฝั่งทีมน้องอันดาบีครับทีมที่พังกระต่ายนี่เองครับ โอ้โหดีบุญยางฟาดโตมาตรงนี้ โอ้โหดีดึงปอดยิงติดบล็อกครับตรงนี้โอ้กลับเร็วทันทีครับแม่ ดึงหนีแม่ไม่ผ่าน เฉียนบุรีรัมย์สกัดออกไปได้ครับ ขวามาทางขวา โอ้โห ซ้ายมา โอ้โห จ่ายครับไม่ได้ครับตรงนี้ หูดีบุญยัง โอ้ต่อมาเลยกอบดีคืนหลังมา มาเลย มาเลยนพนุชเข้ามาบล็อกอยู่ไหม ครอบหนีนพนุชออกมา ออกไหมลูกนี้ บอลออก โตกลับมามาเลยเอาขวาไปให้ก็ กอบคืนหลังมาให้มาเลย ครอบมา ดึงหนีไปวิเชียนล้มตัวกวาดบล็อกไว้ กอบหมายสิบเจ็ดออกขวาไป เออครับมาบุกหนักมาแต่ตะพลบล็อกอยู่ไหมตรงนี้ โอ้โหผ่านเสาออกไปนิดนึงเกือบเหมือนกันตรงนี้ ทางฝั่งทีม วายาวไปกอบ ตวัดยิงทันทีติดบล็อกไม่ได้ครับ กอบเปิดมาเป็นคุณเป็นคุณพลิกหนีมา ไปทคุณ ขวามาให้กับเจ้าคุณยิงติดบล็อกไม่ได้ครับ มาเลมาเลได้ครับของเกตราเอ ไปทางขวาไว้ตรงนี้ครับ ครับยังได้บังของบอลอยู่ครับ เปิดเตะภูวดีบุญยังภูวดี เลาะเลี้ยงหนีมา ถึงเปล่าให้ทางฝั่งทีมน้องอันดาบีครับ กันนพร สิริบุญ ที่เขียนมา กันนพรคือหลังยามให้วิเชียรบริรัตน์วิเชียรมาที่ สิริบุญหอมรื่น สิริบุญ ออก โอ้โหหยอนมาเลย เข้าสกัดฟาว โอเค
เดี๋ยวนะพี่นั่งก่อนนะ
โอ้โหนี่ ซ้ายมาให้ โอ้ย บางกลมครับบางกลมสอยคิว ตัดไกลครับ เกิดผลเกี่ยวมายกมันขวาให้สิริบุญหอมรื่นสิริบุญจะอ้อเรื่องนี้ แฉลบครับเข้าไปมีประตูเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ สิริบุญหอมรื่นครับถึงยิงประตูให้กับทางฝั่งทีม น้องอันดาบีขึ้นนำไปนะครับคู่ชิงชนะเลิศ เอาแล้วสนุกแล้วครับ ใครจะเป็นหนึ่งในกำแพงเพชร แชมป์ฟุตซอลปากของใต้สามสมัยซ้อนไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับทีมน้องอันดาบีในนามทีมพังกระต่ายบีนักฟุตบอลก็อยู่ที่พังกระต่ายนี่แหละครับ กนพรดีดมาภูดีบุญยังสิริบุญ กนพรเปิดไปไม่มีใครครับติดครอบครับ ครอบ ครอบวัดลม ออกซ้ายมา ให้กับตาตาครอบยิงไกลไม่ตรงกรอบครับตรงนี้ครับ หนึ่งศูนย์ มีการคอมโบขอคอมโบ ของฝั่งทีมเจษฎาเอ จะขอ คอมโบ โอ้โหแม่ชนเสาครับเล่นเร็วมาแล้วครับยิงสวนเลยครับโอ้โหนี่เกือบได้ลุ้นเหมือนกัน มีครอปยืนบังประตูอยู่ครับครอปสวัสดออกซ้ายมามาเลยยิงไปติดบล็อก มาที่ครอปครอปบอกขวาไป โอ้ยิงติดบล็อกไม่ได้ครับ วิเชียรบริรัตน์บล็อกไว้ได้ครับตรงนี้ ขอบ้างขอคอมโบ วิเชียรบริรัตน์ วิเชียรบริรัตน์ วิเชียร โอ้โห เป็นสองศูนย์เลยครับโอ้ตัวนี้งานหนักสองเท่าของเจษฎาเอนะครับ กดออกขวาไป มาเลย มาเลยโอ้ยิงมาติดบล็อกสิริบุญตามเข้าไปบล็อก อ๋อลูกนี้บังกลมสอยคิวฉายาเขาเขียนชื่อส่งทีมฟุตบอล เป็นรายการใหญ่จะได้ไม่ได้ชื่อนามสกุลจริง เอาลูกนี้โอ้โห ปณพรสกัดออกข้างไปครับ สองศูนย์ครับช่วงท้ายเกมใกล้เข้ามาแล้ว โอ้โห ปณพรโดนเข้าฟาวล์ครับ
เดี๋ยวครับลูกนี้ ขอโทษขอโพยกัน
เศรษฐคุณโพเทพ เศรษฐคุณ เดี๋ยวมาวิเชียรเปิดไกลมาปณพรแตะลงไปเอาพื้นให้กับ เอาขอบตัดบอลได้โตกลับมาให้บังลมบังไว้ปณพร โอ้บังสองคนเลยครับแม่ตรงนี้
ฟาวครับลูกนี้ฟาว
ครับ
ดีดี ลูกนี้
โอ้โห ช่วงท้ายเกมนะครับ เออ สายโอ้โหเชียร์ไม่ดีรับเซฟด้วยเท้าได้ครับตรงนี้ยกมา สองศูนย์งานหนักสองเท่าของเจษฎาเอครับ น้องอันดาบีสีขาวพากระต่ายนำอยู่ครับ พิษณุโลกสีแดงครับเจษฎาเอยิงมาติดบล็อกเพชรพุนดึงพลิกหนีมา ไปได้ไหมเพชรพุน ขวาไปให้บังกลมโอ้โหตามมาเป็นหนึ่งต่อสอง
เอาแล้วครับ ราชนาวีหนึ่งประตูต่อสอง
วิเชียนเปิดให้สิริบุญเกี่ยวไม่ถึงครับลูกนี้ โอ้โห ยิงไปติดเป็นพลเป็นพลควาย
อ้าวได้แชมป์
โอ้พังกระต่าย
ปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยโอ้ยอดเยี่ยมมากคู่ชิง
โอ้โห
เอาละขอเชิญนักกีฬาทั้งทั้งสี่ทีมนะครับแป๊บนึง
เป็นว่าได้แชมป์ไปครับทีมน้องอันดาบีครับทีมพังกระต่ายเจ้าทีมนี้เองครับโอ้โหปราบยอดทีมมาเยอะแยะหลายรอบนะครับ
ทีม
โอ้โห
ไปง่ายๆเลยนะฮะดึกแล้วด้วยนะครับ
ก็มีนพรุษบุญวิเศษ
นักกีฬา
ภูดีบุญยางเป็นบุญโพเทศสิริบุญหอมรื่น
นะครับ
แล้วก็กนพรนางกุลดีวิเชียรบริรัตน์
ทีม
อ่านี่คือผู้เล่นชุดที่ ได้หนึ่งของกำแพงเพชรรายการสตรีทสี่คนชิงแชมป์กำแพงเพชรครับโอ้โหกลายเป็นทีมพังกระต่ายนี่เอง
ขอเชิญคุณโกหกดีเจษฎานะครับอันดับที่สี่ รับถ้วยนะครับรับถ้วย